สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวอีกแล้วเนาะ ก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้สาวบิวก็สิพาท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ว่าพากันคนลักฮั้วมาแต่บ้าน แล้วก็สิพากันมาเน่งเพียกนะท่านผู้ชม ขุดขุมเนาะ ขุดขุมอันสิฝังหลักฮั้วหั้นแหละ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วนะท่านผู้ชม ก็ไม้ก็ยังบ่ทันได้พอเนาะ แต่ก็พากันขุดซะก่อนเนาะว่าสิได้หลายปานใดเนาะท่านผู้ชม ก็เพิ่นก็มาซอยหลายคนอยู่เนาะ ประมาณสามคนเนาะ แล้วก็สามคนก็พอดีเป็นหกคนเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าคนในเฮือนก็สามเนาะ เพิ่นก็มาซอยขุดเนาะท่านผู้ชม สาวๆ เพิ่นก็มาขุดซอยเนาะ แล้วก็ญาติของสาวบิวเพิ่นก็มาขุดเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปไสท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยมาขุดอันเสาอันหลักฮั้ว ฝังหลักฮั้วซอยเนาะท่านผู้ชม ที่เพิ่นก็แก่ไม้มาซอยมื้อเช้านี่หั้นแหละเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาขุดซอยเนาะ พู้นแหละเพิ่นพากันขุดอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ขุมอันหลักฮั้วซอยสาวบิวเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อที่เข้ามาติดตามและเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆ ท่านหลายๆ ถ้าบ่มีอันหมู่เพื่อน FC ทุกๆ ท่าน สาวบิวก็คือสิบ่ได้ยอดซับ แล้วก็ยอดคนติดตามเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามสาวบิวเนาะ ก็สาวบิวก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอันเพิ่นขุด แล้วก็พากันฝังหลักฮั้วเลยเนาะ ไป ตอนนี้เพิ่นก็พากันขุดอยู่เนาะท่านผู้ชม ขาตั้งกล้องสาวบิวก็ลมพัดหักซ้ำเนาะท่านผู้ชม <laughs> ขาตั้งกล้องก็หักซ้ำ แนวบ่อนจับโทรศัพท์นะ ตอนนี้อีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นก็ขุดไปนำ ฝังไปนำเลยเนาะ บ่าวจำพร
ท่านผู้ชม
บ่าวจำพรเพิ่นขุด ท่านผู้ชม ฝากไปติดตามช่องเพิ่นเด้อท่านผู้ชม ชื่อช่องเพิ่นกะบ่าวจำพรบ้านนาเนาะ
โดย อย่าลืมไปให้กำลังใจบ่าวจำพรหน่อยเด้อ ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน
พากันเลียนแถวขุดกันผู้ท่านผู้ชม ขุดห่างๆ ให้ได้ อย่ามันบ่พอหลักฮั้ว
พ่อจีดอก พ่อก็เอาไม้งิ้วตายในเฮือนธรรมชาติ
<laughs> มันกระดอกที่หมอนี่ ตอนนี้สาวๆ เพิ่นก็ขุดขุมอันหลักฮั้วอยู่เนาะท่านผู้ชม ขุดพวมแดดเลยเนาะ พู้นแหละ สุดพู้นแหละเนาะ พู้น พากันขุดมื้อละหน่อยเนาะท่านผู้ชม ได้มื้อละหน่อยก็เอาเนาะ เพราะว่ามันกะแดดเนาะท่านผู้ชม เพิ่นกะพากันขุดตากแดดเดี๋ยวนี้กะ <laughs> กะไคแน่แต่มันลมเนาะมื้อนี้ เพิ่นพากันขุดอยู่เนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะท่านผู้ชมมื้อละน้อยมื้อละน้อยมันหักสิแล้วเองเนาะ ลมพัดอันกระทูบไก่ของท่านผู้ชมมื้อเช้านี่ปางง่าง <laughs> น่าสิเฮ็ดใหม่ยังสิม้างเฮ็ดใหม่อยู่เด้อ เอาคือเอามือจกเอาผู้นี้
เอามือหลุดแล้ว
<laughs> ใส่มือโลดบ่ ใส่มือโลดได้ท่านผู้ชม ขุดไปนำพังไปนำ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิยกไม้กันไม้ลักหัวลงนะท่านผู้ชม พังเลิกเติบเพียงหัวเข่าพู้นแหละ
เอาลง
ผู้สาวขุดเนาะท่านผู้ชมผู้สาวขุดบักเลิกๆหนึ่ง
ได้ สาวว่าไป พูดเก่งก็
เอาไว้ขุดกระปูด้วยเนาะ
นี่เป็นบุคุด
น้ำนองก็เริ่มบกแล้วเนาะท่านผู้ชมลมเมื่อวานนี้ลมแรงวานนี้เนาะ ก็เริ่มบกลงบกลงเลย เพราะว่ามันเลิกแต่ทางนาทางหน้าท่านผู้ชมแต่ทางนี้มันสิเป็นไหนาเนาะ น้ำใสใสคือสิบ่มีปลา ปลาไปเบิดแล้วไปตอนหลีลงหลีบ่ได้ท่านผู้ชม สิได้ปลาหาบ่ได้ปลาไผดอกได้ปลาผู้เจ้าเองตัวเองเนาะ เพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็สิพังพังพังว่าท่านผู้ชมแต่เพิ่นยังบ่ได้ตำให้มันแน่นดอกเนาะเพราะว่า ต้องให้มันตรงกันให้มันเซิงกันท่านผู้ชมเวลาเน่งน้ำมักจับก็จั่งสบายเนาะ
ตัวนี้คือสิกินหลายคือ กันกับผู้ยอ เด้งอุ้งลึง <laughs> ยอรักหัวซอยมาจำพรเด้อท่านผู้ชม
เข้าลายมันยกขึ้น พอนอ้วนแห้งเหรอ
มันหัวกะคืองูเห่านี่แหละ
ไม่อึดไม่อยาก
คือคองูเห่าท่านผู้ชมเอ้ย อย่ามันจะได้แบ่งไข่
ทุกไว้
พอได้พอได้
มาท่านผู้ชมมาขุดอัน คุมพังลักหัวน้ำซาบิวเนาะมื้อนี้ก็วันที่16แล้วท่านผู้ชมซาบิวก็อวยพรให้ทุกคนถูกอันรางวัลที่1เด้อ ถ้าถูกรางวัลที่1ก็อย่าลืมซาบิวเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้มื้อหวยออกเนาะ เอาเลิกทำได้เพียงหัวเข่าผู้บ่
แขนหนึ่ง
เอาแล้วก็จับแขนน่ะ กบเลยเนาะ ขุดพังเบิดลักขวดแล้วก็ยากท่านผู้ชม ยังไปหาลักขวด ขุดลงเลิกมันมีน้ำเนาะ ขุดคุมเดียวนี่กะลอยยอดเลยค่ะผู้ชม พอ
โอ้โหเสียง นี่ทองแล้วเสียง
เสียงลอย ขอแล้วซีวีเสียมข่าวเล่าเลยค่ะผู้ชม ต่อไปเลยเนาะ ใช่นะ
นี่ก็ลองกับโทรศัพท์
หัวหน้าสั่งอันโทรสั่งซื้อเลขค่ะผู้ชม รวยทางหลัดกันนะ ดีนะอันขุดกับมันดินมันบ่ถึกดินอันบักหินเนาะดินแห้งดิน ถึกดินทราย กดกด เริ่มลอยแล้วค่ะผู้ชม พูดเลิศ
แล้วมันมาแต่
แน่แน่แน่ เริ่มจะเอาซักกะซีสบิวไปกินแล้วผู้ชม สิได้เห็ดใหม่เบิดแหละ
รู้ ร้านต้องเงิน
ได้บริน้ำ
ลืมไปเลย
ขุดคุมแล้วก็ทานผู้ชมสบิวก็ไปแบกเอาอันคันมันไม่นะคั่วเนาะพุ่นแหละ บดแก่มากพุ่นแหละพ่อหน้าไปลงไปไกลอะไร
ปั๊บก็ลดราคานะฮัน
<laughs>
ควันฝุ่นรถดุดมาเลยฮะ พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นรักน้อยๆนะท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆว่าเบิ่งใกล้ๆรักบักใหญ่นึง มาเด้อ FC ทุกท่านมาแบกคันหัวซอยสวิวเนาะ มาละขวด ดินกามีกุ้ม
ทางไป แล้วทางนั้นเด้อ เพื่อของแดง
แดดแห้งอะไรได้ค่ะคุณผู้ชมมัน
แต่ตั้งยา แล้ว เบิดรัก คือจะหารักเบิดแต่มัน
ไม้ละหัวที่แก่มามื้อเช้านี่กา ยัง3อันท่านผู้ชมเบิดแหละ ไม้ละหัวตัวนี้คือซีเป็น มาท่านผู้ชมมาขุดลักหัวนี่ ลักหัวกาเบิดแล้วนะท่านผู้ชมยังประมาณ 3-4 ลักขุดแถวนี้กา กับเบิดเนาะ ผู้อื่นก็สิพากันไปตัดไม้ลักหัวท่านผู้ชม แก่มา3โหลดท่านผู้ชม ยังบ่ทอกสิแล้วเนาะกะเฮ็ดไปมื้อละหน่อยเนาะท่านผู้ชมแก่ไม้มามื้อละโหลด2โหลดเนาะถ้าสิแล้วเองมันดอก บ่วิดความพยายามเฮาดอกเนาะท่านผู้ชม ขุดมันอีง่างเลยเนาะเนาะคือสิค่ะ คือตำหวานเนาะ ลักกันยังเหลือ3ลักเนาะท่านผู้ชมเบิดลักแล้วเนาะบัดนี้ มื้ออื่นก็สิพากันไปตัดลักหัวท่านผู้ชม
ไม่โคนเนี่ย
โอ้ พอแล้วสิแบกมาใช้พอพี่
นี่
โอ้
ยาดูเดี๋ยว
ไม้ลักหัวยัง2อันท่านผู้ชมสิเบิดแล้วเนาะอีพ่อเอาไปแล้วลำหนึ่ง
ว่ายังเดตอนนี้
จัก ไม้โกนได้นะ
โอนไม่โอน
เราก็อยากให้คักแล้วกระโทษมันกลัวมัน ตายหลักหัวมันกินครับ
ได้ขางหนึ่งท่านผู้ชมอีกขางหนึ่งยังหลายเนาะผู้เพิ่นสิอ้อมเบิดอยู่เป็นเท่าไรโหลดเนาะ ยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำ
อ๋อโบราณ
โอเคประมาณ50 บาท
ยันกลัวเลย50หลัก
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่นก็เอาใส่แล้วเนาะท่านผู้ชมเหลือสองอันเนาะบัดนี้นี่ยังเหลือสองลักก็เบิดบัดนี้มื้ออื่นนี่ตัดเบิดมื้อบ่มื้ออื่นนี่
แต่มือเหนื่อยตาย
<laughs>
นะเรือนไปฝากนี่เอ๊ะยังมันบ่พอจังเอามาอยู่เฮือน
มันก็พอแล้ว
ได้
พอ
บ่พอแล้วประมาณยังประมาณจักว่า10โหลดพู้นเนาะ
มา
ยังเหลือลักเดียวบัดนี้เบิดข้าวแล้วท่านผู้ชม
พูด
อู้แล้วเนาะเพิ่นพังตั้งแต่ผู้
เอาแล้ว
แต่กระถูกไก่สบิวจนมาฮอด
เอ๊ะ
ทางเขาเนาะท่านผู้ชม
ปุ๊บนี่พี่บอลให้ปุ๊บ
มันแข็งแล้วอะ <laughs> อีพ่อฉลาดได้ละคุณบ่มันบ่แข็ง <laughs> บ่รู้ว่าโพดมันแข็งแล้วบ่พูดท่านผู้ชม
แล้ววางนี่ ทางมาง่วงทำเก็บ
ตอนนี้ก็แม่นลักหัวก็เบิดแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่ว่าพาพี่พาน้องขุดลักหัวพังลักหัวก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะเฮาก็ได้ยังบ่ทันได้ครึ่งดอกท่านผู้ชม ข้างหนึ่งก็ยังหลายอยู่เนาะก็บ่แล้วดอกเนาะเพราะว่าไม้ลักหัวก็เบิดแล้วมื้ออื่นสิพากันตัดแล้วก็สิพากันอันพังแหน่ท่านผู้ชมสำหรับคลิปเฮ็ดหัวสบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนาะก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ